สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟังรายการอุทยานคนดีนะครับผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับในการเรียนรู้เรื่องราวของอัลอิสลามในการทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับมุสลิมทุกๆคนทั้งนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าใจในหลักการของเรานั่นเองว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเราจะต้องทำตัวยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยนะครับการอยู่ร่วมกันกับสังคมอื่นๆนั้นแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอการที่เราจะอยู่ร่วมกันในลักษณะที่เข้าใจกันแล้วก็ไม่กระทบกระทั่งกันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเราจะเข้าใจบทบาทของเราและเราจะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนั่นเอง เพราะว่าโดยหลักการของศาสนาแล้วเนี่ยนะครับอิสลามนั้นสอนให้พวกเราทุกคนนั้นเป็นผู้ที่ อยู่ร่วมกับสังคมทุกสังคมได้นะครับสังคมที่เป็นมุสลิมด้วยกันเองสังคมที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับคนที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอิสลามก็สอนถึงวิธีในการปฏิบัติซึ่งหลักในการอยู่ร่วมกันที่เราเรียกว่ามุอามาละห์นั้นต้องถูกนำมาใช้นะครับในในในทุกๆที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวที่ผมนำเรียนกับท่านพี่น้องมาหรือว่าพูดคุยกับท่านพี่น้องมาหลายช่วงหลายตอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ ปลูกฝังนะครับให้พวกเราทุกคนนั้นได้มีคุณลักษณะนะครับมีบุคลิกภาพของการเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั่นหมายความว่าการที่เราเอาหลักการเหล่านี้ไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาการแต่งเนื้อแต่งตัวการปฏิบัติตัวหรือว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อิสลามสอนเป็นหลักการเอาไว้และให้เราเนี่ยเอามาปฏิบัติซึ่งแน่นอนว่ามันคงไม่ใช่เฉพาะเราเท่านั้นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาอัมบียะก็ดีบรรดา ซอฮาบะห์ก็ดีท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเขาได้ปฏิบัติมาแล้วเป็นแบบอย่างให้พวกเรานั้นได้รับทราบแล้วก็เป็นแนวทางให้พวกเรานั้นได้เรียนรู้กันมาเพราะนั้นเราเองต้องต้องมาเรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัตินะครับเราจะได้อยู่ร่วมกับ คนทุกคนได้นะครับโดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับวันนี้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลยนะครับก็คือเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยแหละครับที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ศรัทธาว่าจะต้องมีลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้นว่าจะต้องมีลักษณะของของคนที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงคนที่ได้รับชัยชนะก็คือคนที่เข้าเส้นชัยอะนะคนที่ ได้รับรางวัลได้รับการตอบแทนไม่ใช่ถูกลงโทษเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราเข้าใจและก็มั่นใจว่า คนทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์ก็จะให้รางวัลกับเราถ้าหากว่าเราสอบผ่าน และก็อาจจะต้องลงโทษเราถ้าหากว่าเราสอบตกเพราะนั้นเราจึงต้องพยายามในการที่จะสอบให้ผ่าน และก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถือเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์บอกข้อสอบกับพวกเราหมดเลยนะว่าพระองค์จะสอบอะไรบ้างจะต้อง แล้วเราจะต้องตอบคำถามยังไงบ้างแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างพระองค์บอกหมดเลยเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเกินความสามารถ ที่เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจและก็ปฏิบัติให้ได้นะครับใน ลักษณะของคนที่จะได้รับชัยชนะเนี่ยนะครับในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะครับในซูเราะห์อันนูรอายะที่ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสองเนี่ยนะครับพระองค์บอกว่าอินนามากานะกอลัลมุมินีนะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอัยยะกูลูซามิอะนาวะอะตอนาวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ท้ายอายะเนี่ยเป็นตัว ขยายความนะครับหรือว่ามา มาให้ความกระจ่างได้เป็นอย่างดีว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาจนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นมุฟลิฮูนหรือคนที่ได้รับชัยชนะเนี่ยจะต้องจะต้องมีลักษณะยังไงนั่นหมายความว่าเขาจะต้องตอบรับ การเชิญชวนการเรียกร้อง คือพูดง่ายๆก็คือการตอบรับการดะวะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นคนที่จะ ได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ตามที่อัลกุรอานได้ยืนยันเอาไว้ก็คือบรรดาผู้ที่เมื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ย เมื่ออัลลอฮ์ได้รอซูลเนี่ยได้ถูก ได้ถูกเรียกขึ้นมาหมายถึงว่าเมื่อพวกเขาเนี่ยได้ถูกเรียกสู่อัลลอฮ์และรอซูลนั่นเองเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเมื่อคนเหล่านั้นได้ถูกเรียกสู่อัลลอฮ์และรอซูลได้ถูกด่าวะให้รู้จักอัลลอฮ์ให้รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ยอมรับในการ ตัดสินยอมรับในกฎเกณฑ์ต่างๆที่พระองค์ได้กำหนดเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ได้ปฏิเสธพร้อมในการที่จะรับแต่โดยดีพูดง่ายว่าเมื่อมีอีหม่านเป็นขั้นตอนเบื้องต้นมีการยอมรับอยู่แล้วเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดอะไรมาฮุกกลมอะไรมา คนเหล่านี้หรือบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องยังไงครับซามิอะนาวะอะตอนา จะต้อง ซามิอะนาก็คือได้ยินแล้วว่าอะตอนาได้เชื่อฟังแล้วนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีลักษณะของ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 อัสซัมวะตออะอัสซัมวะตออะก็คือการเชื่อฟังและก็การปฏิบัติตามนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราจึงไม่ดื้อกับฮุกกลมของอัลลอฮ์ไม่ว่าอัลลอฮ์จะสั่งใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจะพยายามปฏิบัติอย่างเต็มที่ เราจะพยายามกระทำอย่างเต็มที่อัลลอฮ์สั่งให้เรานมาซซึ่งเป็นหัวใจเลยของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเป็นเรื่องหลักเลยของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเราก็พยายามในการที่จะนมาซถึงแม้ว่าในบางเวลาอาจจะมี รู้สึก ขี้เกียจบ้างในเป็นเรื่องปกติของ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 มนุษย์ของคนทั่วๆไปแต่ว่าเราก็ตระหนักและก็ยอมรับว่านี่คือความสำคัญที่เราจะต้องทำอย่างเต็มที่เราจึงพยายามในการที่จะละหมาดให้ครบห้าเวลา แล้วก็พอเรามาดูในรายละเอียดศึกษาเพิ่มเติมก็จะพบว่าโอ้ที่เราต้องละหมาดเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆมันเป็นหัวใจของคนที่เป็นผู้ศรัทธามันเป็นตัวแบ่งแยกระหว่างการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ศรัทธานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเราก็ เต็มเต็มที่ในการปฏิบัติแล้วก็พยายามในการที่จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงลงไปเพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วจะได้รับชัยชนะก็คืออัสซัมวะตออะห์ เมื่ออัลลอฮ์สั่งอะไรก็จะต้องยินดีในการที่จะรับฟังและก็ปฏิบัติตาม โดยไม่มีข้อกังขาแต่อย่างใดเพราะอะไรครับเพราะพื้นฐานเดิมคือการศรัทธามาก่อนแล้วแต่เดิมนั่นเอง เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพราะนั้นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย นั่นหมายความว่าเขาจะต้องยอมรับและศรัทธาในข้ออื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของสิ่งเร้นลับต่างๆนะครับอย่างเช่นศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ซึ่งก็ไม่ไม่ไม่มีใครได้เห็นอยู่แล้วนะครับ มาลิกุลเมาส์ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนตอนเสียชีวิต มุงกัดนากิดก็มาตอนที่อยู่ในหลุมฝังศพก็คือมันเป็นเรื่องของหลังความตายแล้วก็เป็นเรื่องที่มันเป็นอิลมุลเฆบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อเราก็ศรัทธาเพราะอะไรครับเพราะเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์มาตั้งแต่ต้นแล้วนั่นเองศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ยอมรับในบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่อัลลอฮ์ประทานให้กับบรรดาอัมบียะห์นะครับแต่ว่าเรา เชื่อและก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานเพราะถือว่าเป็นเป็นฉบับสมบูรณ์ที่สุดเป็นฉบับสุดท้ายที่อัลลอฮ์ส่งมา เราศรัทธาต่อวันสิ้นโลกเราเชื่อว่าวันกิยามะห์เนี่ยต้องเกิดขึ้นจริงใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อเพราะอะไรครับเพราะเราเชื่ออัลลอฮ์มาตั้งแต่ต้น เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์บอกต้องเป็นไปตามนั้น เชื่อว่าการฟื้นคืนชีพต้องเกิดขึ้นจริงเชื่อว่านรกสวรรค์เกิดขึ้นจริงและเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดนี่คือความเชื่อของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเพราะฉะนั้นเราจึง มีลักษณะของการอัสซัมวะตออะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับจะต้องมีอัสซัมวะตออะห์คือการเชื่อฟังการเชื่อฟังและการปฏิบัติตามแต่โดยดีโดยไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อลังเลไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใดเพราะถ้ามีเนี่ยแปลว่าเราไม่มี คุณคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของการเป็นผู้ศรัทธาของเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ต้องไปสังคายนาใหม่ต้องไปเคลียร์ซะก่อนนะครับหรืออีกลักษณะหนึ่งที่จะต้องมีเหมือนกันก็คือ วะมัยยุตอิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยักชัลลอฮะวะยัต วะยัตตักฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน อ่าก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือฟาอิซูนฟาอิซูนกับมุฟลิฮุนก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับคนที่ได้รับความสำเร็จคนที่ได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ได้รับความสำเร็จและคนที่ได้รับชัยชนะเนี่ยแน่นอนเลยว่าสิ่งที่จะต้องมีคืออัตตออะ เมื่อกี้อัสซัมวะตออะอันนี้อัตตออะอันคอฟแล้วก็อัตตักวานั่นเองในอายะห์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอายะห์กุรอานอัลลอฮฺบอกว่าวะมัยยุตะอิลลาใครก็ตามที่เชื่อฟังอัลลอฮฺวะรอซูละฮูมันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับเพราะว่าเวลาเชื่อฟังอัลลอฮ์เนี่ยนั่นคือการเชื่อฟังนบีไปด้วยโดยอัตโนมัติและก็จะต้องปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นใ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 นหลายหะดีษนะครับหรือว่าอายะห์กุรอานเองท่านนบีก็เอาคำสั่งที่อยู่ในอัลกุรอานมาบอกกับพวกเราเหมือนกัน กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์สั่งให้นบีบอกกับพวกเราว่าถ้าหากว่ารักอัลลอฮ์และรอซูลปฏิบัติตามนบีและอัลลอฮ์จะรักพวกท่าน เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเงื่อนไขคือเงื่อนไขนั่นหมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทำหน้าที่ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นไอการปฏิบัติตามท่านนบีก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ การเชื่อฟังในสิ่งที่นบีสอนก็คือการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะท่านนบีทำหน้าที่ของท่านทำหน้าที่เป็นศาสนทูตเป็นผู้ที่เอาเอาคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามามาบอกต่อมาสอนต่อเพราะฉะนั้นคนที่จะจะจะได้ชื่อว่าเป็นฟาอิซูนเนี่ยจึงต้องเชื่อฟังอัลลอฮ์ จึงต้องเชื่อฟังท่านนบีและก็จะต้องอันคอฟก็หมายถึงว่าจะต้องมีความกลัวกลัวกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยักชัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวอะไรล่ะกลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษในข้อผิดพลาดต่างๆ ในการฝ่าฝืนต่างๆที่ตัวเองนั้นได้ปฏิบัติในการละทิ้งสิ่งที่เป็นวาญิบทั้งหลาย นมาดบ้างไม่นมาดบ้าง แต่หลังจากนั้นกลับเนื้อกลับตัวได้แต่ก็ยังกลัวอยู่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดนั้นอาจจะนำมาซึ่งการถูกลงโทษซึ่งมันเป็นลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นผู้ศรัทธา ไม่ใช่ว่า ไม่กลัวอะไรเลยทำความชั่วโดยไม่โดยไม่สนใจไม่แคร์นะเดี๋ยวนี้เขามีคำพูดว่าไม่แคร์สื่อใช่ไหมไม่สนใจอะไรเลยไม่ได้คนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราต้อง ต้องระวังตัวเยอะๆนะครับทำอะไรก็ต้องตระหนักว่าเอ๊ะมันผิดไหม เออถ้ามันผิดถ้ามันผิดก็ต้องทำไมล่ะก็ต้องไม่ทำหรือถ้ามันทำไปแล้วก็ต้องสำนึกผิดให้ได้ต้องเตาบะห์ตัวให้ได้เพราะฉะนั้นจะต้องมีอัตตออะ จะต้องมีอันคอฟ แล้วก็จะต้องมีอัตตักวาด้วยจะต้องมีการมีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัตตักวาตักวาคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ ตักวาคือการที่เรานั้นปฏิบัติในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺสั่งใช้ทุกประการ นั่นเขาเรียกตักวาและ การที่เรานั้นออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนั่นเขาเรียกตักวาเพราะนั้นถ้าเราจะเข้าใจกันง่ายๆในความหมายของคำว่ายำเกรงเนี่ยนะเขาแปลเป็นไทยว่ายำเกรงเนี่ยนะครับก็คือการที่คำสั่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์สั่งเราก็พยายามทำอย่างสุดกำลังความสามารถ สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ห้ามเราก็พยายามออกห่างอย่างสุดความสามารถนั่นเขาเรียกการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการ ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้คุณลักษณะของคนที่จะเป็นฟาอิซูนก็ดีมุฟลิฮูนก็ดีเนี่ย แน่นอนฮะหลักๆก็จะต้องมีการอัตตออะอัสซัมวะตออะต้องมี เชื่อฟังและปฏิบัติตามแต่โดยดีนะครับอัลลอฮ์สั่งอะไรนบีปฏิบัติยังไงอัสซัมวะตออะแล้วก็จะต้องไม่มีไม่มีอารมณ์หรือว่าความรู้สึกในการที่จะ ขัดแย้งหรือคัดค้านโดยเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นนิดเดียวก็ไม่ได้เพราะสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากความที่เรานั้นไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยแล้วใจเองก็ไม่ยอมรับถ้าอย่างนี้เนี่ยการกระทำถึงแม้ว่าจะออกมาดีเนี่ยในภาพที่เราออกออกมาให้ให้คนทั่วไปได้เห็นถึงมันมันจะดีขนาดไหนมันก็ถือว่า ไม่ถูกยอมรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรครับเพราะว่าการงานทั้งหลายเนี่ย เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินเนี่ยพระองค์ตัดสินที่จิตใจซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเจตนานั่นเอง นั่นหมายถึงว่าเราเจตนายังไงในการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ อัลลอฮ์ก็จะตัดสินและตอบแทนให้ตามเจตนาเหล่านั้น ถ้าเราตั้งใจดีเจตนาดี ผลงานออกมาดีอัลฮัมดุลิลละห์ perfect เลยอันนั้นถือว่าสมบูรณ์มากๆนะรางวัลก็ค่อนข้างจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าหากว่าเราเจตนาดีแต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่พร้อมคือขลุกขลักบ้างอะไรบ้างแต่ก็ผ่านผ่านไปได้ คะแนนก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับก็คือตามตามตามเงื่อนไขที่มันได้ถูกวางเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์การเชื่อฟังต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็การกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงเป็นลักษณะ ของคนที่จะได้ชื่อว่าเป็นมุฟลิฮูนเป็นฟาอิซูนอย่างแท้จริงเพราะคนเหล่านี้เนี่ยก็คือบรรดาผู้ที่เราเรียกว่ามุมินูนนั่นเองเพราะบรรดามุมินเนี่ยเวลาเขา เขาได้ฟังเรื่องราวของศาสนา ได้ฟังดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฟัง คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านใครก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะสดับรับฟังเขาจะตั้งใจฟังและเขาจะไม่โต้แย้งเขาจะไม่ขัดค้าคัดค้านโดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าเขาคัดค้านเนี่ยแสดงว่า เขาไม่ใช่มุสลิมแล้ว คนเนี่ยถ้าหากว่าเวลาเวลาฟังเรื่องราวของศาสนา แล้วปรากฏว่า เห็นต่างหรือคัดค้านในสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นดำรัสของอัลลอฮ์ก็ดีหรือเป็น คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีเนี่ยแน่นอนว่าการเห็นต่างถือเป็นการปฏิเสธโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เมื่อปฏิเสธก็ไม่ใช่มุสลิมแล้วฮะเพราะไม่ใช่มุสลิมเนี่ยปัญหามันก็จะต้องตามมาอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง มาดูว่าคนที่จะได้ชื่อว่าเป็นฟาอิซูนเป็นมุฟลิฮูนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเราเลยเพราะอะไรฮะเพราะไอ้สิ่งที่ถูกกำหนดมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ทุกคนก็ยอมรับว่าดี อัลลอฮ์สั่งให้ให้ทำความดีทุกคนก็เห็นด้วยว่าไอ้ความดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะนั้นเมื่อเราทำบนพื้นฐานของการศรัทธา ซึ่งต่างกันนะครับกับคนโดยทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยเขาศรัทธาเขาเชื่ออะไร ก็เรื่องของเขาแต่คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่พื้นฐานของเราเลยก็คือว่าเมื่อทำแล้วเราหวังผลบุญจากอัลลอฮ์เราหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์เราหวังสวรรค์จากอัลลอฮ์นี่คนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวนะครับแต่เรื่องของการอีหม่านเรื่องของการศรัทธาที่เรามั่นใจว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราจะได้รับรางวัลจะได้รับสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ต้องตระหนักให้ดีคิดให้ดีว่า เอ่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันมันได้อะไรเป็นการตอบแทนกลับมา ถ้าจะบอกว่าทำแล้วไม่หวังอะไรไม่เอานะครับ เราจะไม่ใช้คำพูดนี้เพราะอะไรครับเพราะคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องหวังนะฮะ ต้องหวังอะไรหวังรางวัลหวังการตอบแทน จากใครเท่านั้นด้วยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความต่างคนทั่วไปก็อาจจะทำสมมุติว่ามีคนในกอในขอในกอเนี่ยทำเพื่ออัลลอฮ์ในขอเนี่ยอยากจะให้คนชม อ่าเพราะนั้นมันก็แน่นอนฮะ มันต่างกันแล้วถึงแม้ว่าผลที่มันกลับมาหรือว่าภาพที่คนมองเห็นเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันก็ตามเนี่ยแต่ในผลบุญที่จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นย่อมไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะอินนามันอามาลูบินิยาต การงานทุกอย่างเนี่ยเขาดูที่เจตนา เขาดูที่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 ก้อนบุญที่หัวใจเพราะมันจุดกำเนิด ของการตั้งเจตนาของเรา ทุกอย่างแหละครับที่เป็นอิบาดะห์ของเราเพราะนั้นเราจึงต้องคิดให้ดีซะก่อนเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งไปหวังว่าผลมันจะเป็นยังไงต้องตั้งใจให้ดีก่อนว่าเราทำเพื่อใคร เราทำเพื่อใคร ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์ ฟะอิซาอะซัมตะฟะตะวักกันอะลัลลอฮ์ เมื่อมั่นใจปุ๊บมอบหมายต่ออัลลอฮ์เลยผลมันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ เพราะถ้าเราไปคิดเยอะเนี่ยมันจะไม่จะไม่ได้ทำฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างพวกนี้คิดเยอะเกินพอคิดเยอะเกินก็จะเห็นแต่ปัญหารอบด้านสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติคนอย่างเช่นเริ่มต้นจะนมาด ก็คิดถึงปัญหาร้อยแปดพันเก้าเลยว่าเสื้อผ้ามันจะสะอาดหรือเปล่ามันจะมีนายิสเจือปนไหมแล้วมันจะมี สิ่งสกปรกกระเด็นมาโดนหรือเปล่า คือเราคิดคิดแต่ปัญหาหมดเลยสรุปแล้วไม่ได้ละหมาด เพราะเราก็มองว่ามันไม่พร้อม นี่แหละครับเพราะนั้นยังไม่ต้องครับคือเราพยายามทำเท่าที่เราทำได้ก่อนแล้วขอดุอาไปเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะอัลลอฮ์จะรักษาเราไว้ครับ ถ้าเราเจตนาดีเราตั้งใจจริงเนี่ยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับพระองค์ก็จะช่วยเหลือแล้วก็จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันไป ไปในแนวทางที่ถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้น ลักษณะที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้ก็คืออันมุฟลิฮูนอันฟาอิซูน คนที่ได้รับความสำเร็จคนที่จะได้รับชัยชนะอย่างที่บอกครับ คงไม่ใช่การที่เรานั้นไปเลียนแบบคนนั้นคนนี้เปล่าแต่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเองและที่สำคัญก็คือมันเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ใจของเราจากความอิคลาสของเราจะนมาจะถือศีลอดจะจ่ายซะกาตจะทำความดีจะช่วยเหลือคนยากคนจนจะทำมาหากินจะทำการค้าขายทั้งหมดคือผลบุญนะถ้าหากว่าเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยอิสลามสอนในทุกๆเรื่องที่เป็นภาคปฏิบัติของมนุษย์ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ศรัทธาเราเอาอิสลามมาสู่ชีวิตของเราอยู่แล้วเอามาสู่การดำเนินชีวิตเอามาสู่ภาคปฏิบัติของเราอยู่แล้วจะค้าขายก็ต้องเอาอิสลามมาใช้ จะกินจะอยู่ก็ต้องเอาอิสลามมาใช้จะคบค้าสมาคมทำธุรกิจกับใครก็ต้องเอาอิสลามมาใช้นะจะจะอยู่ในโลกดุนยาใบนี้นะครับเราก็ต้องเอาอิสลามมาใช้ใช้จนกว่าเราจะจากโลกนี้ไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นอิบาดะห์เนี่ยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกำชับเอาไว้ก็คือวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกีนจงอิบาดะห์ต่อพระเจ้าของเจ้าจนกว่ายะกีนหรือความตายมันจะมาถึงนั่นเองนั่นหมายถึงเราจะต้องอยู่กับอิสลามเราจะต้องเอาอิสลามมามาเป็นมาเป็นมาเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ไปแล้วก็เข้าไปว่ากันว่าไอ้สิ่งที่เราทำเอาไว้เนี่ยมันจะได้ภาคผลยังไงบ้างเพราะนั้นท่านพี่น้องครับเน้นย้ำกับกับพวกเราทุกๆคนนะครับว่าถ้าเราอยากที่จะให้ได้ชื่อว่าเป็นมุฟลิฮูนผู้ที่ได้รับชัยชนะเป็นฟาอิซูนผู้ที่จะได้รับ ความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่อัสซัมวะตออะห์กับอัลลอฮ์ให้ได้เชื่อฟังและปฏิบัติตามในคำสั่งต่างๆของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีอย่างอย่างแท้จริงอันเคาฟนะครับแล้วก็จะมีความกลัวในการที่จะจะถูกลงโทษแม้ว่าเราจะทำความดีมากขนาดไหนก็แล้วแต่และที่สำคัญก็คืออัตตักวาจะต้องมียำเกรงต่ออัลลอฮ์จะต้องมีในทุกๆที่ครับที่เราไปไม่ได้ล็อกเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่งแต่จะต้องอยู่กับเราทุกหนทุกแห่งนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเป็นคุณลักษณะในการที่จะทำให้เรานั้นได้รับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้คงจากลากับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วอินชาอัลลอฮ์เรากลับมาพบกันในครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา